พามากินชาบูหมีออนเซ็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในไทย วันนี้เบบอยู่ที่ร้านเทนเทนชาบูสีสีหมีออนเซ็นร้านนี้นะอยู่ที่สยามสแควร์วันชั้น ห้า เดินทางสะดวกมากไหนๆมาทั้งที่ก็จัดราคาแพงที่สุดไปเลยสิคะเดี๋ยวราคาจะแปะไว้ในคอมเมนต์นะ ราคานี้คือคุ้มมากเพราะว่าได้ซูชิแบบจัดเต็มก็เลยสั่งมาเลยอย่างละหนึ่งจะกินยังไงหมดคะสาว ของกินเล่นก็มีให้เลือกเพียบทั้งลาบแซลมอนไก่ทอดเกี๊ยวซ่าแต่ที่แนะนำเลยก็ต้องเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีบอกเลยว่าสั่งได้ไม่อั้นกินกันไปเลยจุกๆที่สำคัญจะบอกว่าแซลมอนของเขาอ่ะเป็นเกรดพรีเมียมสดจากนอร์เวย์ลายสวยมากทุกคนดูดิ
หลี ลาย
และถ้าใครชอบกินเนื้อเนี่ยที่นี่เขาก็มีเนื้อพรีเมียมให้เลือกเยอะมาก ถ้าพูดถึงไฮไลท์ของร้านเนี่ยก็ต้องเป็นหมี่ออนเซ็นตัวนี้นี่แหละ น้ำซุปนะคะจะเลือกได้สี่ช่องวันนี้เบฟเลือกเป็นน้ำดำต้มยำหม่าล่าแล้วก็ทงคัตสึมาลองทายกันว่าสั่งจุกๆขนาดเนี้ยจะกินหมดไหม ขอเริ่มด้วยการเอาเนื้อไปจุ่มน้ำดำแล้วก็มาจุ่มไข่แบบนี้บอกเลยว่าโคตรฟินต่อมาขอลองทำแบบคนใน TikTok เขาทำกัน เออเขายังชั่วที่มันไม่กระเด็นไปติดไข่ พอมาจิ้มกับน้ำจิ้มหม่าล่าคือแสงออกปากเลย ใครที่เพิ่งเคยกินซุปหม่าล่าครั้งแรกแบบเบฟเนี่ยขอเตือนว่ามันจามหนักมาก แต่มันโคตรอร่อยเลยบอกเลยว่าติดใจซุปหม่าล่าเฉยดองซีอิ๊วก็มีให้สั่งแบบไม่อั้นไม่ต้องทำเองเลยชะนีน้อยอย่างเราก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานอย่างละหนึ่งมีชานมไข่มุกให้สั่งแบบไม่อั้นด้วยแก้วกระปุกกระปิกแบบนี้กินเพลินสุดแล้วก็ปิดจบด้วยไอติมฮาเกนดาสบอกเลยว่าเนี้ยอิ่มท้องแตกจ้ะ
ไข่ เขา